สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญกันต่อนะคะ จากครั้งก่อนที่เราคุยกันเรื่องผู้นำระดับที่ ห้า นะคะ
ครับ คนที่ผสมผสานความถ่อมตนกับความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนั้นเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลยสู่การสร้างองค์กรที่ยอดเยี่ยม
อืม
ทีนี้คำถามคือ พอมีผู้นำที่ใช่แล้ว ก้าวต่อไปคืออะไรล่ะ
ครับ น่าคิดต่อ
สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อมันมีคำตอบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือแทนที่จะถามว่าจะทำอะไรดีหรือ what เนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าคำถามที่สำคัญกว่าคือ จะหาใครมาร่วมทางหรือ who
อ๋อ เน้นที่คนก่อน
ใช่เลยค่ะ นี่คือแก่นของหลักการที่ สอง ที่เราจะขุดคุยกันวันนี้ จากแหล่งข้อมูลที่ชี้ว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือ first who then what หรือเลือกคนก่อนค่อยเลือกงาน
ครับ แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมากเลยเรื่องนี้
มาก ๆ ค่ะ ถึงกับบอกว่าถ้าทำข้อนี้พลาดเนี่ย ข้ออื่น ๆ ก็แทบจะ อืม ไม่ต้องพูดถึงเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งค่ะ ว่าทำไมการให้ความสำคัญกับใคร ถึงต้องมากกว่าอะไร หรือทิศทางที่เราจะไปตามแนวคิดนี้
ครับ น่าสนใจมากครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ย เขาใช้การเปรียบเทียบที่แบบว่าทรงพลังมาก ลองนึกภาพองค์กรเป็นรถบัสคันหนึ่งนะคะ
ครับ รถบัส
วิธีคิดแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันส่วนใหญ่ก็คือ คนขับหรือผู้นำจะเริ่มจากการปักหมุดจุดหมายปลายทางก่อนว่าจะไปไหน
What?
ใช่ค่ะกำหนดเป้าหมายก่อน จากนั้นก็วางแผนเส้นทาง แล้วค่อยไปหาคนที่มีทักษะตามที่แผนต้องการเพื่อมาขึ้นรถ
อืม เป็นสเต็ปแบบนั้น
แต่แนวคิดที่พาองค์กรไปสู่ความยอดเยี่ยมเนี่ย กลับทำตรงกันข้ามเลยค่ะ
ยังไงครับ
เขาเริ่มจากการเฟ้นหาคนที่ใช่ ให้ขึ้นมาอยู่บนรถบัสให้ได้ก่อน
อ๋อ เอาคนขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องกล้าพอที่จะเชิญคนที่ไม่ใช่ ลงจากรถไปด้วยนะคะ
ครับ อันนี้ก็สำคัญ
แล้วค่อยจัดวางคนที่ใช่แต่ละคนให้นั่งในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด หรือ who นั่นแหละค่ะ
จัดคนให้ถูกที่
พอได้ทีมที่ใช่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ทีนี้แหละค่ะ ถึงค่อยมาร่วมกันตัดสินใจว่า เอ๊ะ เราจะขับรถบัสคันนี้ไปที่ไหนดี
อ๋อ คือคนมาก่อนแล้วค่อยกำหนดทิศทางรวมกัน
ชัดเจนมากเลยนะคะว่าหัวใจสำคัญคือคนต้องมาก่อนวิสัยทัศน์กลยุทธ์ หรือทิศทางใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งเอ่ออันนี้อาจจะสวนทางกับความเข้าใจของหลาย ๆ คนเลยทีเดียว
จริงครับ ปกติเรามักจะคิดถึงอะไรก่อนใคร
ใช่ค่ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมการให้ความสำคัญกับคนก่อน ถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายขนาดนั้น แหล่งข้อมูลให้เหตุผลสนับสนุนหลัก ๆ ไว้ สาม ข้อค่ะ ข้อแรกเลยคือ มันสร้างความยืดหยุ่นอย่างมหาศาลในการปรับเปลี่ยนทิศทาง
อืม ความยืดหยุ่น
ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราจ้างคนเข้ามา เพราะเขามีทักษะตรงกับแผนธุรกิจ หรือจุดหมายที่เราวางไว้เป๊ะๆเลย
ครับ จ้างตามสเปคงาน
แต่พอโลกเปลี่ยน ตลาดเปลี่ยน หรือมีโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้น แล้วเราต้องเปลี่ยนแผนหรือหักเลี้ยวไปทางใหม่เนี่ย คนกลุ่มนั้นอาจจะรู้สึกทันทีว่า เอ๊ะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันสมัครเข้ามาทำ
ใช่ครับ ไม่ใช่เป้าหมายที่ฉันเชื่อ
ค่ะ แล้วพวกเขาก็อาจจะหมดใจ หรือตัดสินใจลงจากรถไปเลย
อืม ก็มีเหตุผล
แต่ในทางกลับกัน ถ้าคนของเราเลือกขึ้นรถมาตั้งแต่แรก เพราะคนที่อยู่บนรถ
อ๋อ เพราะทีม
ใช่ค่ะ คือเขาเชื่อมั่นในตัวผู้นำ เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมที่เก่งและดี อยากจะร่วมสร้างอะไรดีๆ ไปด้วยกัน พอถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนทิศทาง
เขาก็พร้อมจะไปด้วยกัน
ใช่เลยค่ะ พวกเขาจะไม่ได้มองว่ามันคือวิกฤต แต่มองเป็นความท้าทายใหม่ที่น่าสนุก เพราะสิ่งที่ผูกมัดพวกเขาไว้คือทีม คือผู้คนไม่ใช่แค่แผนการที่วางไว้แต่แรก
จุดนี้น่าสนใจมากครับ มันชี้ให้เห็นว่าในสภาวะแวดล้อมที่ไม่แน่นอนสูง เหมือนในปัจจุบันเนี่ย ความไว้วางใจ trust แล้วก็สายสัมพันธ์ในทีม team cohesion กลายเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญยิ่งกว่าการมีแผนที่สมบูรณ์แบบเสียอีก
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะแผนอาจจะต้องเปลี่ยน แต่ทีมที่แข็งแกร่งและเชื่อใจกัน จะสามารถปรับตัวและหาทางไปต่อได้เสมอ
ค่ะ
นี่คือรากฐานของสิ่งที่เรียกว่าความสามารถในการปรับตัว adaptability และความสามารถในการฟื้นตัว resilience ขององค์กรเลยก็ว่าได้ครับ
อ๋อค่ะ
การมีทีมที่พร้อมจะลุยไปด้วยกัน ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง คือหลักประกันที่ดีที่สุดในการอยู่รอดและเติบโตอย่างยั่งยืน
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากในแหล่งข้อมูลคือ Fannie Mae ค่ะ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ตลาดการเงินผันผวนรุนแรงมาก
ครับ ยุคนั้นผันผวนจริง
ซี อี โอ คนใหม่เดวิดแม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นผู้นำระดับ ห้า เข้ามารับตำแหน่ง สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การประกาศวิสัยทัศน์หรือกลยุทธ์ใหม่เลยนะคะ
อ้าว แล้วทำอะไรครับ
แต่คือการทุ่มเทเวลาและความพยายามในการสร้างทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งที่สุดในอุตสาหกรรมการเงินขึ้นมาก่อน
โห เอาทีมก่อนเลย
ใช่ค่ะ โดยที่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ชัดเจนด้วยซ้ำว่าจะพาแฟนนี่เมย์ไปทิศทางไหน
อืม กล้ามาก
ความเชื่อของเขาคือ ถ้ามีทีมที่ใช่ มีคนที่เก่งที่สุดอยู่รอบตัว ไม่ว่าพายุข้างนอกจะโหมกระหน่ำแค่ไหน ทีมนี้จะหาทางออกและนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้
ครับ เชื่อมั่นในคน
และผลลัพธ์ก็พิสูจน์ความคิดนี้ค่ะ ในช่วง สิบสี่ ปีที่เขาบริหารแฟนนี่เมย์สร้างผลตอบแทนให้นักลงทุนสูงกว่าตลาดหุ้นโดยรวมถึง แปด เท่า
โอ้โห สุดยอดเลย
มาแสดงให้เห็นพลังของทีมที่ใช่ในการรับมือกับความไม่แน่นอนได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก
มาถึงเหตุผลข้อที่ สอง นะคะ ที่สนับสนุนหลักการเลือกคนก่อนค่อยเลือกงาน ซึ่งก็คือมันช่วยลดภาระในการบริหารจัดการและกระตุ้นคนลงไปได้อย่างมหาศาล อันนี้อาจจะฟังดูดีเกินจริงนิดนึงนะคะ แต่ลองฟังดูค่ะ
ครับ ลดภาระยังไงครับ
ประเด็นนี้พลิกมุมมองเรื่องการบริหารคนไปเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าถ้าเรามีคนที่ใช่อยู่บนรถเต็มไปหมดเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องเสียเวลาและพลังงาน ไปกับการพยายามจูงใจหรือกระตุ้นพวกเขาเลย
อ๋อ เพราะเขามีแรงขับเอง
ใช่ค่ะ เพราะคนเหล่านี้มีสิ่งที่เรียกว่าแรงขับเคลื่อนจากภายใน intrinsic motivation อยู่แล้ว พวกเขาคือคนประเภทที่ตื่นเช้ามาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม มีมาตรฐานส่วนตัวสูงลิ่ว
ครับ คนที่อยากทำดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ และทนไม่ได้กับการทำงานแบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ หรือแค่พอผ่าน
อืม
ดังนั้นบทบาทของผู้นำจึงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่การพยายามไปจุดไฟ หรือคอยผลักดัน แต่เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
ครับ สร้างเวทีให้เขา
และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าไปดับไฟของเขา
อ๋อ อย่าไปขวาง
ค่ะ หมายความว่าต้องคอยระวังและกำจัดอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบที่ยุ่งเหยิง ขั้นตอนที่ซับซ้อน หรือวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เอื้ออำนวย ที่อาจจะบั่นทอนกำลังใจ หรือขัดขวางไม่ให้คนเก่งๆ เหล่านี้ได้ปลดปล่อยศักยภาพออกมาเต็มที่
ใช่เลยครับ มุมมองนี้การเปลี่ยนนิยามบทบาทของผู้นำ จากเดิมที่อาจจะเน้นการ control การสั่งการ หรือการแก้ปัญหา ไปสู่การเป็นผู้อำนวยความสะดวก facilitator
ค่ะ
การเป็นผู้สนับสนุน supporter และการเป็นผู้สร้างวัฒนธรรม culture builder ที่ส่งเสริมให้แรงจูงใจจากภายในของแต่ละคนได้เติบโตและเปล่งประกายออกมา
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ
ครับคำถามที่น่าขบคิดต่อก็คือ แล้วการไม่ดับไฟ หรือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยที่ว่านั้น ในทางปฏิบัติมันมีหน้าตาเป็นยังไง
นั่นสิคะ
มันอาจจะหมายถึงการให้อิสระและความรับผิดชอบที่เหมาะสม การมีทักษะมาเพียงพอ การสื่อสารเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทาย การให้feedback ที่มีคุณภาพ
อืม
หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจที่เด็ดขาดในการจัดการกับอุปสรรค หรือคนที่ไม่ใช่ ที่อาจจะกำลังบั่นทอนทีมอยู่
อ่า ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่เอ่อสัญญาณเตือนที่แหล่งข้อมูลให้ไว้เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าถ้าในฐานะผู้นำเราพบว่าตัวเองใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการจัดการคน
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ต้องคอยตามงาน จำจี้จำไชเรื่องเดิมๆ หรือต้องวุ่นอยู่กับการแก้ปัญหาเรื่องพฤติกรรมหรือประสิทธิภาพของลูกทีมซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ๋อ เสียเวลาไปกับการแก้ปัญหาคน
ใช่ค่ะ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมาก ๆ ว่า บนรถบัสของเราตอนนี้อาจจะมีคนที่ไม่ใช่ ปะปนอยู่มากเกินไปแล้ว และมันกำลังสูบพลังงานของเราไปอย่างมหาศาลเลย
ครับ เข้าใจเลยครับ
และนั่นก็นำมาสู่เหตุผลข้อสุดท้ายข้อที่ สาม ที่ว่าทำไมต้องเลือกคนก่อน นั่นคือ เพราะคนที่ไม่ใช่ แม้เพียงคนเดียว ก็สามารถเป็นตัวบั่นทอนโอกาสสู่ความยิ่งใหญ่ของทั้งทีมได้
อืม ผลกระทบมันแรงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ผลกระทบของคนที่ไม่ใช่ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผลงานส่วนตัวของเขาหรือเธอนะคะ แต่มันส่งผลเสียเป็นวงกว้าง ต่อบรรยากาศขวัญกำลังใจพลังงานของทีมโดยรวมเลย
ครับ ปลาเน่าตัวเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ลองนึกภาพทีมที่มีคนเก่งๆ หลายคนกำลังมุ่งมั่นทำงานเต็มที่ แต่มีแค่คนเดียวที่เอ่อทัศนคติเป็นพิษทำงานต่ำกว่ามาตรฐาน หรือไม่ให้ความร่วมมือตลอดเวลา
ครับ เห็นภาพเลย
ไม่ช้าก็เร็ว คนเก่งๆ คนอื่นๆ ก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่าย รู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม
ใช่ครับ เริ่มตั้งคำถาม
ค่ะ ตั้งคำถามในใจว่าทำไมฉันต้องทุ่มเทสุดตัว ในเมื่อคนนั้นไม่เห็นต้องทำอะไรเลย แถมยังได้ผลตอบแทนเท่ากันอีก
อืม บั่นทอนกำลังใจจริง
สิ่งที่น่ากลัวคือ ในระยะยาวสภาวะแบบนี้ มันจะค่อยๆ กัดกร่อนกำลังใจของคนที่ใช่ที่เรามีอยู่
ๆ ครับ คนเก่งๆ ก็อาจจะทนไม่ไหว
ใช่ค่ะ อาจจะหมดไฟหรือตัดสินใจลาออกไปหาที่อื่นที่เขารู้สึกว่าความทุ่มเทของเขาได้รับการยอมรับมากขึ้น สุดท้ายเราอาจจะสูญเสียคนที่ดีที่สุดของเราไป เพียงเพราะเราจัดการกับคนที่ไม่ใช่ได้ไม่ดีพอ
ถ้ามองในเชิงระบบ การตัดสินใจเรื่องบุคลากร แม้เพียงตำแหน่งเดียว สามารถส่งผลกระทบระลอกคลื่น ripple effect ไปทั่วทั้งองค์กรได้เลยทีเดียวครับ
ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวบุคคล
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพรายบุคคล แต่มันคือเรื่องสุขภาพ health ของทีมโดยรวม มันกระทบต่อวัฒนธรรมองค์กร ความไว้วางใจ และท้ายที่สุดคือศักยภาพในการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมร่วมกัน
อืม
การปล่อยให้มีคนที่ไม่ใช่อยู่ในระบบนานเกินไป ก็เหมือนกับการปล่อยให้เซลล์ที่ไม่แข็งแรงกัดกินส่วนอื่น ๆ ของร่างกายนั่นเองครับ
เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากค่ะ
ครับ ประเด็นที่ชวนให้คิดต่อยอดก็คือ นอกเหนือจากผลการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมแล้ว เราจะสามารถระบุคนที่ไม่ใช่ได้จากอะไรอีกบ้าง
นั่นสิคะ บางทีมันก็วัดยาก
ใช่ครับ บางทีอาจจะต้องพิจารณาถึงปัจจัยที่จับต้องได้ยากขึ้น เช่นความสอดคล้องกับค่านิยมหลักขององค์กร value alignment ความสามารถในการทำงานเป็นทีม teamwork
ค่ะ
ทัศนคติในการเรียนรู้และพัฒนา growth mindset หรือแม้กระทั่งผลกระทบที่เขามีต่อพลังงานและกำลังใจของคนรอบข้าง
อืมอืม
ซึ่งการมองเห็นสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยสายตาที่เฉียบคมและข้อมูลที่รอบด้านของผู้บริหารครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไมการให้ความสำคัญกับคนก่อนนั้น มันส่งผลดีอย่างไรบ้างในเชิงกลยุทธ์ ทีนี้มาถึงส่วนที่อาจจะท้าทายที่สุดในทางปฏิบัติแล้วล่ะค่ะ
ครับ คือจะทำยังไง
ใช่ค่ะ แล้วเราจะนำหลักการนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องคนในแต่ละวันอย่างไร โดยเฉพาะเมื่อต้องจัดการกับสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนอย่างการมีคนที่ไม่ใช่อยู่ในทีม
อืม ยากเลยครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่แนวคิดเรื่องความมีวินัย แต่ไม่ไร้ความปราณี rigorous not ruthless เข้ามามีบทบาทสำคัญ
มีวินัยแต่ไม่ไร้ความปราณี ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเน้นย้ำว่าบริษัทที่ยอดเยี่ยมนั้น ไม่ได้ตัดสินใจเรื่องคนแบบใจดำอำมหิต หรือไล่คนออกเป็นว่าเล่นนะคะ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่พวกเขามีวินัยอย่างยิ่งยวดในการตัดสินใจเรื่องคน พวกเขาไม่ประนีประนอมกับมาตรฐาน และเมื่อจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ก็ทำอย่างเด็ดขาด
อืม เด็ดขาดแต่
แต่ก็ทำด้วยความเคระและให้เกียรติ ไม่ใช่การกระทำที่ไร้ความปราณี ซึ่งมีหลักปฏิบัติที่ชัดเจน สาม ข้อ ที่ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องคนได้อย่างมีวินัยมากขึ้นค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
หลักปฏิบัติข้อแรก เมื่อไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งจ้าง จงมองหาต่อไป When in doubt, don't hire, keep looking. อันนี้อาจจะฟังดูขัดกับสามัญสำนึกนิดหน่อยนะคะ
ครับ ปกติเราอยากรีบหาคนมาเติม
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาดที่พบบ่อยคือ การรีบร้อนจ้างคนเข้ามาเพียงเพื่ออุดช่องว่าง หรือเติมตำแหน่งให้เต็ม โดยที่ยังไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซนต์ว่านี่คือคนที่ใช่จริงๆ
อืม จ้างไปก่อน
การทำแบบนั้นอาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ แต่ในระยะยาวแล้ว การมีคนผิดเข้ามาอยู่ในรถบัสนั้น สร้างความเสียหายมากกว่าการยอมปล่อยให้เก้าอี้นั้นว่างไปก่อน
จริงครับ ต้นทุนสูงกว่า
ค่ะ บริษัทที่ยอดเยี่ยมเข้าใจเรื่องนี้ดี พวกเขายอมที่จะเติบโตช้าลงเล็กน้อยในระยะสั้น เพื่อรอจนกว่าจะเจอคนที่ใช่จริงๆ
อดทนรอ
เพราะต้นทุนของการมีคนผิดฝาผิดตัว นั้นสูงกว่าต้นทุนของตำแหน่งที่ว่างอยู่มาก ทั้งในแง่ของเวลา พลังงานและผลกระทบต่อทีมค่ะ
ประเด็นนี้สะท้อนถึงวินัยและความอดทนที่น่าทึ่งเลยครับ มันคือการให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณหรือความเร็วในการสร้างทีม
ค่ะ คุณภาพต้องมาก่อน
ซึ่งมักจะสวนทางกับแรงกดดันทางธุรกิจในระยะสั้น ที่ต้องการให้หาคนมาเติมตำแหน่งให้เร็วที่สุด การยึดมั่นในหลักการนี้ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า คนคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด
อืม
และการประนีประนอมในเรื่องนี้เพื่อแก้ปัญหาระยะสั้น อาจนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าในระยะยาวได้ มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างแท้จริงครับ
เพราะผลงานไม่ถึงเกณฑ์ ทัศนคติไม่สอดคล้อง หรือเข้ากับทีมไม่ได้ ให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปเรื่อยๆ เพียงเพราะเรารู้สึกเกรงใจ สงสาร
ครับ
หรือไม่อยากมีปัญหา
ค่ะ หรือไม่อยากเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก แหล่งข้อมูลมองว่านี่ไม่ใช่ความเมตตาที่แท้จริงนะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันคือการทำร้ายทุกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว ทั้งตัวบุคคลนั้นเองที่เสียโอกาสไปอยู่ในที่ที่เขาอาจจะทำได้ดีกว่า และมีความสุขมากกว่า
อืม ก็จริง
เพื่อนร่วมทีมที่ต้องคอยแบกรับภาระหรือรู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็องค์กรโดยรวมที่ศักยภาพถูกบั่นทอน
ครับ เสียหายกันหมด
การตัดสินใจที่รวดเร็วเด็ดขาด แต่ทำด้วยความเคารพและโปร่งใสต่างหาก คือความรับผิดชอบและความเมตตาที่แท้จริงต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในระยะยาวค่ะ
ถูกต้องครับ นี่คือบททดสอบภาวะผู้นำที่สำคัญมาก การตัดสินใจเรื่องคนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและยากเสมอ แต่การผัดวันประกันพรุ่งหรือหลีกเลี่ยงความจริง มีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลง
ค่ะ
และส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่นในตัวผู้นำด้วย การลงมือทำอย่างรวดเร็วเมื่อมีข้อมูลและเหตุผลที่ชัดเจนเพียงพอ ไม่ใช่ความโหดร้ายนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นการจัดวางสิ่งต่างๆ ให้เข้าที่เข้าทาง เพื่อประโยชน์สูงสุดของทั้งองค์กร และแม้กระทั่งตัวบุคคลนั้นเองในระยะยาว ซึ่งอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ไปเติบโตในที่ที่เหมาะสมกว่า
ค่ะ เป็นการให้โอกาสเขาด้วยซ้ำ และหลักปฏิบัติข้อที่ สาม ซึ่งน่าสนใจและอาจจะพลิกมุมมองอย่างมาก ส่งคนเก่งที่สุดของคุณไปจัดการกับโอกาสที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด Put your best people on your biggest opportunities, not your biggest problems. นี่คือจุดที่บริษัทส่วนใหญ่พลาดอย่างมหันต์เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้สวนทางกับที่คิดเลย ปกติปัญหาใหญ่ต้องเอาคนเก่งสุดไปแก้สิครับ
ใช่ไหมคะ โดยธรรมชาติแล้ว เวลาเกิดปัญหาใหญ่หรือวิกฤตกับการเร่งด่วนขึ้นมา บริษัทส่วนใหญ่มักจะดึงเอาคนเก่งๆที่สุดของตัวเองมาระดมสมองเพื่อแก้ปัญหานั้น ซึ่งก็ดูสมเหตุสมผล
ครับ ก็ดู make sense
แต่บริษัทที่ยอดเยี่ยมกลับมองต่างมุมค่ะ พวกเขาเชื่อว่าปัญหาส่วนใหญ่มักจะจัดการตัวเองได้ในระดับหนึ่ง หรือสามารถมอบหมายให้คนที่มีความสามารถระดับรองลงมาดูแลได้
อืม
แต่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่มีศักยภาพในการสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือกำหนดอนาคตของบริษัทนั้น มีอยู่ไม่มากนัก และต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์ ความสามารถและความมุ่งมั่นระดับสูงสุดไปขับเคลื่อน
อ๋อ โอกาสสำคัญกว่า
ค่ะ การแก้ปัญหาอย่างดีที่สุดก็แค่ทำให้เรากลับมาสู่จุดเดิม หรือรักษาสถานะปัจจุบันไว้
ครับ กลับไปที่เดิม
แต่การส่งยอดฝีมือไปไขว่คว้าโอกาสที่ยิ่งใหญ่ต่างหาก คือสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างและขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง
นี่คือแก่นของการจัดสรรทรัพยากรบุคคลเชิงกลยุทธ์ strategic talent allocation อย่างแท้จริงครับ การใช้คนเก่งที่สุดของคุณไปกับการดับไฟหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ อาจจำเป็นในบางครั้ง
ค่ะ ก็ต้องทำบ้าง
แต่ถ้ามันกลายเป็นแนวทางหลัก มันจะทำให้องค์กรติดอยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้มุ่งไปสู่อนาคต การตัดสินใจอย่างมีวินัยที่จะส่งเพชรยอดมงกุฎของคุณไปบุกเบิกดินแดนใหม่ๆ หรือคว้าโอกาสสำคัญทางธุรกิจ
อืม
เป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุด เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และผลักดันนวัตกรรมให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
สุดยอดเลยค่ะ ถ้าจะสรุปหัวใจสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมด จากหลักการเลือกคนก่อน ค่อยเลือกงาน ก็คือการหมกมุ่นอยู่กับการหาคนที่ใช่ให้ขึ้นรถ เชิญคนที่ไม่ใช่ออกไป และวางคนที่ใช่ให้ถูกตำแหน่ง
ครับ โฟกัสที่คน
ซึ่งต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จก่อนที่จะไปกังวลว่ารถบัสคันนี้จะมุ่งหน้าไปทางไหน เพราะท้ายที่สุดแล้วคุณภาพของทีม คือปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะกำหนดว่าเราจะสามารถเดินทางไปถึงจุดหมายที่เรียกว่าความยอดเยี่ยมได้หรือไม่
ทางที่สวยหรูอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่แผนอย่างเดียว
ถูกต้องครับ หลักการเลือกคนก่อน ค่อยเลือกงาน ไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆนะครับ แต่มันคือรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งยวด และเป็นวินัยที่ต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ในการสร้างองค์กรที่ยอดเยี่ยมและยั่งยืน
ค่ะ ต้องทำซ้ำๆ
ใช่ครับ มันคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด และเป็นสิ่งที่ต้องทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบ การมีวินัยในการตัดสินใจเรื่องคน คือหัวใจของการนำแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลจริงครับ
ค่ะ และเมื่อเรามีผู้นำระดับ ห้า ที่ใช่คอยนำทาง และมีคนที่ใช่เต็มคันรถแล้วคำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าทิศทางที่เรากำลังจะมุ่งไปนั้นถูกต้อง
อืม
คำถามต่อไป เราจะเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายที่อาจจะรออยู่ข้างหน้า โดยไม่สูญเสียศรัทธาและความหวังได้อย่างไร ซึ่งแนวคิดเหล่านี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
ครับ น่าติดตามต่อ
และอาจเป็นสิ่งที่เราจะได้มาสำรวจเจาะลึกกันในโอกาสต่อไป อย่างเช่นแนวคิดเรื่องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย confront the brutal facts แล้วก็แนวคิด เม่น the hedgehog concept
อืม
ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญต่อต่อไปในการเดินทางสู่ความยอดเยี่ยมค่ะ
ครับ ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
นอกเหนือจากทักษะ ประสบการณ์หรือผลงานที่วัดผลได้ชัดเจนแล้ว อะไรคือคุณสมบัติที่อาจจะจับต้องได้ยากกว่า แต่กลับเป็นตัวตัดสินที่แท้จริงว่าใครคือ คนที่ใช่สำหรับทีมหรือภารกิจเฉพาะนั้นๆ
หืม คำถามน่าคิดมากค่ะ
และที่สำคัญ ผู้นำจะสามารถฝึกฝนสายตาและสัญชาตญาณในการมองเห็นคุณสมบัติที่สำคัญเหล่านี้ได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้อย่างน่าสนใจมาก ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการสำรวจเนื้อหาของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ